วันนี้มาที่ร้านต้าเหยินนะคะ เบตงยะลาเป็นร้านที่ดังที่สุดในเบตงจังหวัดยะลานะคะใครมาถึงเบตงแล้วถ้าไม่ได้แวะมาที่ร้านต้าเหยินมากินถั่วเจี๋ยนนี่คือถั่วเจี๋ยนนะคะคุณผู้ชม signature ของที่ร้านนี้เลยและนี่ก็คือผักน้ำนะคะผัดน้ำมันหอยอันนี้ก็คือไก่สับเบตงอันนี้คือเคราหยกนะคะเคราหยกนี่ก็จะมีเผือกแล้วก็จะเป็นหมู3ชั้นนะคะก็จะทอดตรงหนังมันจะกรอบๆหนึบๆแล้วตรงเนื้อเนี่ยจะนุ่มแล้วก็เผือกเนี่ยจะละลายในปากเลยเนี่ยนี่ก็คือหมูแดงอบน้ำผึ้งอร่อยที่สุดในโลกเลยนะคะหนังมันจะกรอบๆข้างในจะหวานมีกลิ่นน้ำผึ้งนะคะตอนนี้เราพบกับผู้บริหารสวัสดีค่ะนี่ค่ะ พี่แนะนำตัวเลยค่ะพี่เจ้าของร้านต้าเหยินพี่ชื่ออะไร
ผมชื่อกิติยงวิริยกุล
ค่ะ ปีนี้อายุเท่าไหร่แล้วคะ
71
71แล้วเปิดร้านนี้มา34ปีแล้ว คุณผู้ชมคิดดูนะตอนนี้รวยมากมี2ร้านอยู่ที่หาดใหญ่เป็นลูกๆบริหารกับลูกเขยแล้วก็อยู่ตรงนี้นี่4คูหา3ชั้นนี่100กว่าโต๊ะคนเข้ามากินวันหนึ่งขายเป็นล้านตี 5มีละหมูแดงหมูกรอบนะคะช่างขายเหมือนกับหมูย่างเมืองตรังนะคะแล้วก็มี3ชั้น100กว่าโต๊ะวันหนึ่งขายเป็นล้านหลังจากนี้ไปอีก1เดือนนะคะจะมีอีก1สาขา ห่างจากนี้ไปอีก1ปีจะห่างจากนี้ไป1กิโลมีลานจอดรถให้จอดรถเป็น100คันเลยแล้วที่สำคัญซอสเมื่อกี้ไปไหน นี่ค่ะกำลังจะเข้าตลาดหลักทรัพย์กำลังจะวางในห้างสรรพสินค้าต้าเหยิน ของฝากจากเบตงนี่เก๋ไก๋เป็นซอสถั่วเหลืองถั่วเหลืองจริงๆนะคะไม่ถั่วเหลืองปลอมถั่วเหลืองแท้เลยมานี่เห็นซีอิ๊วนี่ไหมคะนี่แหละค่ะ ท่านสามารถที่จะไปเอาไก่เนาะเอาไก่นึ่งเองอยู่ที่ไหนนึ่งเองแล้วก็เอาซีอิ๊วนี่ราดเลยอร่อยมากๆหอมมากๆแล้วถ้ามาที่เบตงนี่ชุดนี้160 บาทเองแล้วถ้าใครสนใจสั่งมาได้เข้าไปใน Facebook เบตงFacebook ต้าเหยิน Facebook ต้าเหยินแล้วเสร็จแล้วโทรสั่งได้เลยอันนี้นะคะสั่งได้เลยรู้สึกเขาบอกว่ามี Facebook อยู่ต้าเหยินนะคะแล้วท่านโทรสั่งได้เลยแล้วก็ส่งเคอรี่ไป ได้เนาะไปแล้วก็ส่งนี่เนี่ยเป็นของขวัญปีใหม่ นะสวยงามมากเลยเนี่ย เป็นของขวัญที่มีคุณค่าด้วยเอาไปแล้วก็ไปทำอาหารไปทำปลานึ่งปลาจีนนึ่งซีอิ๊ว
ปลาจีนนึ่งปลาทอดนึ่งปลาทอดก็ได้
เนี่ยแล้วเอาซีอิ๊วเนี่ยราดลงไป
มีทำมีเขียนวิธีกิน
นี่มีวิธีกิน insert เลยค่ะคุณผู้ชมนี่ insert แล้ว นะ ต่อไปจะวางขายที่ห้างสรรพสินค้าตอนนี้กำลังขยายโรงงานอยู่เพราะว่าโรงงานกำลังขยายตอนนี้ผลิตไม่ทันก็เลยต้องขยายโรงงานนะคุณผู้ชมก็ เมื่อมาแล้วเนี่ย
คอยสักพัก
อาหารที่นี่อร่อยมากนะฮะแล้วก็ราคาก็ไม่แพง ไม่แพงหลักร้อยอ่ะหลักร้อยไม่ถึงพันหลักร้อยไม่ถึงพันคุณผู้ชมก็มากินได้นะคะแล้วก็อันนี้เป็นจานเล็กแต่ว่าเนื้อไก่ที่นี่อร่อยมากเดี๋ยวเราจะลองชิมอันนี้นะคะถั่วเจี๋ยน กรอบอ่ะ
กรอบนุ่ม
นุ่มแล้วหอม
หวาน
หอมหวานคือมันใส่ซีอิ๊วหรือไงคะเนี่ย
นี่ใส่ นี่ กุ้งแห้ง ซีอิ๊ว
คุณผู้ชมกลมกล่อมอร่อยถ้ามีข้าวสวยร้อนๆเนี่ยอร่อยมากเลยเนาะกินกับข้าวสวยร้อนๆเพราะว่าดิฉันเห็นทุกโต๊ะมาเลยจะต้องสั่งนี่ก็คือ
ใช่ใช่ น้ำ
ผักน้ำแล้วก็ถั่วเจี๋ยนแล้วก็ปลาจีนมาแล้วค่ะคุณผู้ชมเจ้าขา นี่อยู่วางนี้เดี๋ยวจะได้อินเสิร์ต ระวังผิด นี่ค่ะคุณผู้ชม เป็นอาหารชื่อดังอันนี้ก็คือซีอิ๊วแบบอันนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ใช่
คุณผู้ชมที่เห็นอยู่ในจานคือซีอิ๊วอันนี้นะต้าเหยินเนี่ย เอาไปทำหลายเมนูได้เลย เดี๋ยวดิฉัน
นี่ปลานี่เลี้ยงกับน้ำไหลไม่เหม็นคาวไม่เหม็นดิน
ปลาอะไรคะปลาจีนเหรอคะ
ปลาจีน ระวังก้างนะ ก้างจะเยอะ
อร่อยมาก
ระวังก้างนะ
ปลาสดมากไม่มีเหม็นคาวเลยค่ะ คือซีอิ๊วอันนี้มันหอมมากเลยอ่ะ เพราะมันเป็นถั่วเหลืองแท้ไงคุณผู้ชม
ระวังก้างนะ
ค่ะ อร่อยมาก ปลาสดมากๆเลยอ่ะ อร่อยมากๆคุณผู้ชมเนี่ยปลาสดมากๆ
ไม่มีก้างนะ
สดมากๆอร่อยมาก
มันไม่เหม็นดินไม่เหม็น
อร่อยอร่อยมากปลาอะไรคะเนี่ย
ไม่มีคาว
ปลาอะไรคะปลาจีนปลาจีนเนี่ยคุณผู้ชมอร่อยมากๆเลยแล้วก็ซีอิ๊วเขาจะหอมหวานมากแล้วก็ปลาเขาจะสดมากแล้วก็เป็น
ปลาจีน
signature ของร้านต้าเหยิน เบตงยะลาเขาจะเปิดทุกวันไม่มีวันหยุดเลยนะคะเปิดตั้งแต่เช้าตี 5ก็จะมีหมูแดงหมูกรอบอาหารนี่กินได้ตอนกี่โมง
แล้วร้านอาหารก็เปิด11 โมง
เปิด 11 โมงถึงบ่าย 2
แต่ไม่มีหมายไม่หยุดก็ถึง3 เปิด 4 ทุ่ม
ถึง 4 ทุ่มเลยบ่าย 11 โมงถึง 4 ทุ่มคุณผู้ชมก็มาได้นะคะที่เบตงยะลาถนนสุขยางนะคะบอกว่าต้าเหยินใครๆก็รู้จักเป็นร้าน4คูหาใหญ่มี3ชั้นแล้วก็โต๊ะตั้ง100 กว่าโต๊ะและอาหารเร็วมาแค่ครึ่งชั่วโมงท่านก็จะได้รับประทานแบบนี้เลยนี่คือปลาจีนนึ่งซีอิ๊วนี่คือถั่
เขียน
วเจี๋ยนนี่คือผักน้ำนี่คือไก่สับเบตงนี่คือ Khaohod ที่เป็น signature ของร้านนี้และนี่คือหมูแดงน้ำผึ้งค่ะสำหรับวันนี้นะคะมาให้ได้แล้วจะมีความสุขอย่างดิฉันนะคะร้านต้าเหยินเบตงยะลาขอบคุณค่ะ